สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนสู้โรคนะคะมาพร้อมกับสาระในการดูแลสุขภาพสำหรับคนทุกเพศทุกวัยอีกเช่นเคยพบกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้แหละค่ะวันนี้นะคะมีเรื่องของนวัตกรรมการแพทย์แผนใหม่ในเรื่องของการตรวจยีนค่ะเป็นการวางแผนการดูแลและป้องกันปัญหาสุขภาพในระยะยาวนะคะการตรวจยีนนั้นคืออะไรและจะช่วยอะไรได้บ้างติดตามในช่วงคลินิกสนทนาค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องของการแพทย์แผนใหม่ไปดูเรื่องของภูมิปัญญาโบราณกันก่อนนะคะเป็นศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่เรียกว่า guasha ติดตามในคนสู้โรคค่ะ
การรักษาโรคตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนเน้นหลักความสมดุลของร่างกายเป็นพื้นฐานสุขภาพ โดยใช้วิธีธรรมชาติบำบัด การถอนพิษแบบ guasha หรือการขูดผิวหนังเพื่อกระตุ้นระบบหมุนเวียนโลหิต ก็เป็นหนึ่งในวิธีโบราณที่สืบทอดต่อกันมานานกว่า 5,000 ปี
เดิมทีที่บ้านเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพและชอบออกกำลังกายนี่ชีวิตประจำวันเราจะต้องมีชีวิตที่เร่งรีบ เราก็ต้องการที่จะรักษาตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งหมอหรือแพทย์แผนปัจจุบันก็เลยได้เรียนguashaที่จะบำบัดโรครักษาทุกคนในบ้านค่ะ อย่างเช่นลูกเนี่ยถ้ากำลังจะเป็นไข้หวัดเนี่ยเราจะรู้เราก็จะต้องกลัวให้เขาก่อน เราไข้ความร้อนน่ะจะออกจากตัวพอความร้อนออกจากตัววันรุ่งขึ้นเขาก็จะดีขึ้นเขาก็จะหายเขาจะเป็นคนที่หายไวกว่าคนกว่าเพื่อนในห้องอ่ะ คือเพื่อนในห้องเนี่ยเป็นแล้วเขายังไม่เป็นแต่พอเขาเป็นแล้วเขาก็จะหาย ไม่ต้องทานยา ค่ะ
การทำguashaบำบัดมีวัตถุประสงค์ 3 ด้าน คือเพื่อการตรวจเช็คสุขภาพ โดยสังเกตจากสีของซาหรือผื่นที่เกิดขึ้น เพื่อบำบัดรักษาโรคโดยใช้กระตุ้นระบบไหลเวียนของโลหิตใต้ชั้นผิวหนัง และเพื่อส่งเสริมสุขภาพด้วยการกดจุดลมปราณให้รู้สึกผ่อนคลาย
ปกติต้องรู้จักว่า เส้นประสาทลงปังจริงรั่วหรือจุดต่างๆเราต้องรู้ว่าของเป็นปวดหัว เขาเกิดจากสาเหตุอย่างไรต้องเอาจุดตรงไหนเส้นประสาทตรงไหน โลกของบางคนชาวบ้านเนี่ยนะยังไม่เคยเรียนแพทย์แผนจีนเขาว่าที่ไหนปวดเขาว่าคุกที่ไหนอย่างนี้ก็เห็นผลเหมือนกันมีแต่ไม่เต็มที่
แผ่นguashaมักทำจากเขาสัตว์ แผ่นหยก หรืออาจจะใช้ช้อนโลหะหรือชามเซรามิกที่ทำมาจากธรรมชาติ แต่วัสดุจะต้องมีคุณสมบัติในการระบายความร้อนและขับสารพิษในร่างกาย ไม่เป็นตัวนำไฟฟ้า ไม่ขูดผิวหนังจนเสียหายหรือถลอก สามารถเห็นผลการรักษาได้ชัดเจนเมื่อใช้ร่วมกับน้ำมันguasha ซึ่งสกัดจากสมุนไพร
guasha นะเราต้องรู้ว่าของเวนี่ guasha เขาต้องถูครีมก่อน เหมือนกับมีครีม guasha ดีที่สุดไม่มีครีม guasha ก็เอา น้ำมันของเรา ใช้ตัวนี้สปาก็ได้หรือไม่มีจริงๆเอาน้ำเปล่าอย่างได้ เราถูไว้เสร็จแล้วเอาแผ่น guasha ตามผิวหนังอย่างนี้ ขุกนะน้ำหนักนะต้องพอดีพอดีเหมือนกับเบาเกินไปไม่ค่อยเห็นของเท่าไหร่แต่หนักเกินไป ก็ทำให้เจ็บ นี่ของน้ำหนัก ต้อง ไม่เบาไม่หนักบางคงนานะไม่มี ใต้ผิวหนังไม่มีพริกไก่ คุกยังไงก็สีชมพูอย่างเดียว แต่ถึงใต้ผิวหนังมีพริก แพทย์แผนจีนเรียกว่าซา คุกออกมาก็ทีละเม็ดทีละเม็ดออกมา โรคไม่หนักเขาออกมาสีชมพู โรคหนักขึ้นออกมาก็สีม่วงหรือสีเทาสีดำแต่เราไม่ต้องห่วงทำอย่างนี้ออกมาเรา3 วันถึง7 วันเขาแน่นอนหายถึงปกติ
guasha บนใบหน้าเป็นการนำหลักกระตุ้นโครงสร้างผิวหนังตามจุดลมปราณมาประยุกต์เพื่อเสริมสุขภาพความงาม โดยสามารถทำเองได้ง่ายๆเริ่มจากจับไม้ guasha ทำมุม 45 องศา ออกแรงกดไล่จากจุดกึ่งกลางหน้าผากไปยังกระหม่อมทั้งสองข้าง จากจุดหัวคิ้วไปถึงหางตา จุดข้างแก้มไปถึงใบหู จากคางไปถึงหลังใบหู และจากจุดกึ่งกลางระหว่างคิ้วไล่ลงมาถึงปลายจมูก โดยทำการขูดแต่ละจุดประมาณ 4-5 ครั้งให้ผิวมีสีชมพูอ่อน นอกจากนี้ยังสามารถขูดไล่ลงมาบริเวณคอบ่าและแขนเพื่อกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อีกด้วย
ตามหลักสุขแพทย์แผนจริงผู้จริงนะบางคนมีฝ้าก็แปลว่าอะไรแปลว่าลึกอุกตังอยู่ที่ เส้นลึกเล็กๆอย่างนี้นะเราอาศัยถูครีมอะไรเขาปกติเขาก็ไม่หาย แต่ guasha นะเขาหนึ่งก็ทำให้พริกออกมาได้สองทำให้ลึกหมุนเวียนได้อย่างนี้ก็รักษา ฝ้าเขาเป็นแห่งของชัดเจนแล้วก็ทำให้ เซลล์ของเรา แข็งแรงขึ้นแล้วแข็งแล้วก็ หน้าตาก็สว่างสว่างอย่างนี้ก็เป็นจุดแข็งของ guasha
ข้อดีของการทำ guasha บำบัดคือเป็นศาสตร์ที่เรียนรู้ง่าย ปฏิบัติง่าย ทุกคนสามารถเรียนและฝึกทำให้ตนเองและผู้อื่นได้ โดยไม่มีผลเสีย ถ้าทำถูกวิธีจะเห็นผลทันที แต่ถ้าผิดวิธีก็ไม่มีผลเสียหรือผลข้างเคียงใดๆ
guasha นะเราพูดจริงๆเขารักษาโรคพึ่งเกิดขึ้นหรือโรคเบาไม่ใช่โรคหนักๆเหมือนกับวันนี้โรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงอาศัย guasha ถึงหายอย่างนี้ก็ เราก็ไม่ค่อยแนะนำว่านี่ไม่ใช่จุดแข็งของ guasha แต่วันนี้เราปวดหัวเป็นอวกหรือบางคนเรียกว่าออฟฟิศซิงนองก็ปวดดูที่นี่นิ้วลกหรือปวดท้องนี่เป็นจุดแข็งของ guasha บางทีทีเดียวทำหนึ่งข้างนะ10 ถึง 15 นาทีก็รีบเห็นผลชัดเจน